เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว LAZY LAB Crystal Coating กันนะครับ เราจะแบ่งฝากระโปรงเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ข้างนี้เราจะไม่ลง LAZY LAB Crystal Coating ส่วนข้างนี้เราจะลง LAZY LAB Crystal Coating นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราจะฉีด LAZY LAB Crystal Coating ลงไปที่บนพื้นผิวที่เราต้องการจะเคลือบนะครับ จากนั้นใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่เราลง LAZY LAB Crystal Coating เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าข้างที่ลง LAZY LAB Crystal Coating นะครับ จะเงาฉ่ำขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็มีชั้นฟิล์มที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าผิวสัมผัสจะลื่นขึ้นขนาดไหนนะครับ อันนี้คือข้างที่ไม่ได้ลงนะครับ ขวดจะไม่ไหลลงมานะครับ แต่ข้างที่ลงขวดจะไหลลงมา เพราะว่าผิวสัมผัสลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพการคราบสกปรกของ LAZY LAB Crystal Coating กันนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าข้างที่ไม่ได้ลง LAZY LAB Crystal Coating เนี่ย คราบสกปรกเนี่ยก็จะเกาะอยู่ที่พื้นผิวรถนะครับ ส่วนข้างที่ลง LAZY LAB Crystal Coating เนี่ย คราบสกปรกจะไม่เกาะนะครับ หลังจากที่เราเห็นว่า LAZY LAB Crystal Coating เนี่ยป้องกันคราบสกปรกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดู ประสิทธิภาพการไล่น้ำของ LAZY LAB Crystal Coating กันนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าข้างที่ไม่ได้ลง LAZY LAB Crystal Coating เนี่ยน้ำก็จะไหลเป็นแพนะครับ เป็นผืนใหญ่ๆ แต่ข้างที่ลง LAZY LAB Crystal Coating เนี่ยน้ำจะไหลออกอย่างรวดเร็วและคราบสกปรกที่ติดอยู่เมื่อกี้เนี่ยก็จะล้างออกได้โดยง่ายดายนะครับ นอกจากนั้น LAZY LAB Crystal Coating ยังสามารถป้องกันความร้อน แสงแดด และแสง ยู วี ได้อย่างดีเยี่ยมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพการกันความร้อนของ LAZY LAB Crystal Coating กันแบบโหดๆนะครับ นอกจากนั้น LAZY LAB Crystal Coating ยังสามารถใช้ได้กับไฟหน้ารถของคุณ ล้อแม็ก ชิ้นส่วนพลาสติกและคาร์บอนไฟเบอร์